สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาย้ายต้นออโรรานะคะเนี่ยค่ะพิงค์ออโรรานะคะหรือว่าออโรราสีชมพูนะคะเนี่ยค่ะเป็นอโกนิมาที่ต่ายเลี้ยงไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ หลายเดือนแล้วเหมือนกัน แล้วก็ ออโรราเนี่ยเป็นพืชที่เขาแตกหน่อยากนะคะ เนี่ยค่ะเป็นเป็นพันธุ์ที่แตกหน่อยากกว่าจะแตกหน่อได้หลายหน่อแบบเนี้ยโอ้โหบำรุงกันเยอะแยะเลยค่ะทุกคนแล้วก็พยายามนะคะพยายามจนจนตอนนี้เขาแตกหน่อมาทั้งหมดห้าหน่อด้วยกันค่ะทุกคน อ่านี่นะคะ วิธีการเนี่ยต่ายก็ทำโดยการตัดเลยนะคะนี่น่าจะเห็นรอยกันนะวิธีการเร่งให้ต้นอโกนิมาของเราแตกหน่อนะคะเนี่ยค่ะต้นเดิมของเขาคือตรงนี้นะคะแล้วต่ายก็ทำการตัดออกไปพอตัดเนี่ยต้นเขาก็เหมือนกับว่าเฮ้ยกำลังจะตายหรือเปล่านะคะเขาก็เจริญเติบโตแตกหน่อออกมานะแล้วตอนนี้ก็งามมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะวันนี้นะคะต่ายจะไม่ได้มาขยายเพื่อที่จะแยกกระถางนะแต่ว่าต่ายจะย้ายกระถางค่ะเพราะว่าอยากจะให้เขาเป็นพุ่มอยากจะให้เขาสวยๆนะคะทุกคนเนี่ยเวลาเขาแตกหน่อหลายๆหน่ออยู่ด้วยกันแบบเนี้ยสวยนะคะแต่คืออันนี้อยู่ในกระถางใบเล็กนะคะก็กลัวว่าเขาจะโตได้ไม่เต็มที่นะคะวันนี้ก็เลยจะย้ายใส่กระถางใบใหญ่ขึ้นค่ะนี่ใบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะย้ายใส่กระถางกัน <coughs> ขออภัยนะคะเสียงแหบอ่านี่ค่ะต่ายก็จะรองก้นหลุมนะคะ ด้วย กาบมะพร้าวสับนะคะกาบมะพร้าวสับใส่ไปเลยนะ แล้วก็ดินที่ใช้ในการปลูกวันนี้นะคะก็เป็นดินที่ต่ายปรุงไว้แล้วค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักไปได้เลย รองก้นหลุมด้วยกาบมะพร้าวสับเนี่ยจะทำให้น้ำเนี่ยระบายดีมากค่ะทุกคน อ่าทีนี้ยังใส่ดินไม่เยอะนะคะเดี๋ยวเราก็ งัดเอาต้นเก่าออกมา รากเขาเดินมาแบบขนาดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวของัดสักหน่อยนะคะนำร่อง โอเค อ่า มาแล้วค่ะ ทั้งก้อนเลยนะคะ แบบนี้ โอ้ รากเขาเดินเยอะเลยนะคะ ทุกคน มีไส้เดือน มีรากนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้มาอยู่ในบ้านใหม่ มาอยู่ในกระถางใหม่ เติมดินเข้าไป นี่ค่ะ บางทีย้ายบ้านใหม่ให้เขานะคะ ย้ายกระถางให้เขานะ ต้นเขาจะได้ใหญ่ขึ้นค่ะ พอต้นใหญ่ขึ้นเขาอาจจะแตกหน่อมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ถ้าเขาแตกหน่อจนเยอะเกือบเต็มกระถางแล้วเนี่ย ต่ายก็จะทำการย้าย นะ แต่ตอนเนี้ย คือเขาอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยก็ ดูสวยดี อ่า เรียบร้อยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ต่ายจะบำรุงเขาไปเลยในเมื่อเราย้ายบ้านให้เขาแล้วนะคะ ก็จะบำรุงเสริมไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ต่ายจะใช้ไข่หนึ่งฟองนะคะ ซึ่งไข่มาในสภาพนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าต่ายบังเอิญทำไข่ตกนะคะ ทุกคนทำไข่ตกจากที่ที่วางไข่นะคะ จากถาดไข่นั่นเอง แล้วก็เสียดายค่ะทุกคน ก็เลยอ่ะเอาไข่มาใช้ประโยชน์ดีกว่านะคะ ซึ่งไข่เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้ว ต่ายเอามาใช้ประโยชน์ในหลายๆคลิปแล้วนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยมีประโยชน์มาก โปรตีนสูงมาก วิตามินเต็มที่นะคะ โพแทสเซียม ฟอสฟอรัสมาหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เลย แล้วก็วันนี้จะเอามาบำรุงอโกนิมาที่ไต่ย้ายเลยนะคะ หนึ่งฟองนะคะ ทุกคนทำไข่เป็ดตก แล้วก็เก็บขึ้นมา เอามาใช้ประโยชน์ไม่ทิ้งนะคะ เสียดาย เปลือกไข่เราก็บี้ไปด้วยเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ มันสะดวกกว่าเนาะ อ่า แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลย เข้มข้นเลยนะคะทุกคน อ่า นี่ค่ะ ได้น้ำบำรุงแล้วนะคะ ทุกคน เราก็ตักตัวนี้นะคะ เอาไปราดรดอโกนิมาได้เลยนะคะ รับรองว่าต้นอโกนิมาของทุกคนนะคะ ก็จะเจริญเติบโตสวยงามแบบนี้นะคะ สังเกตดูที่ใบนะ ไม่มีขอบไหม้เลยนะ รดไปเลยค่ะ ย้ายบ้านให้เขาแล้วก็บำรุงเขาไปด้วยเลย นี่ ไม่มีขอบใบไหม้เลยนะ แล้วก็แตกกอแตกหน่อดีมากๆค่ะ อโกนิมานะคะ ไม่ต้องวางไว้ในที่ที่โดนแดดจัดนะคะ เอาวางไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ ก็จะทำให้ต้นเขาเนี่ยเจริญเติบโตแล้วก็สวยแบบนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ส่วนตัวที่เหลือนะคะ น้ำที่เหลือนี้นะ เราเอาไปราดรดอโกนิมาหรือบอนสีต้นอื่นๆได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยังเหลืออีกเพียบเลย เดี๋ยวต่ายก็จะเอาไปรดต้นอื่นๆให้หมดเลยนะคะ เมื่อเราผสมกับไข่แล้วไม่ต้องเก็บไว้นะคะ ทุกคนไม่อย่างนั้นอาจจะส่งกลิ่นเหม็นได้นะคะ แล้วก็เอาไปใช้ให้หมดเลยนะ จะรดโป๊ยเซียนก็ได้อโกนิมาหรือบอนสีก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ